วันนี้เวลา 14:06 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปไอคอนสยามอาร์ตแอนด์คัลเจอร์สเปซชั้น 8 ศูนย์การค้าไอคอนสยามส่งเปิดตัวหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่ 3 Thai Textiles Trend Book Spring Summer 2023 และส่งร่วมการเสวนาวิชาการ การส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากลประจำปี 2565 ซึ่งกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นจนถึงวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้เพื่อรวบรวมองค์ความรู้เกี่ยวกับผ้าไทยในมิติต่างๆที่เป็นสากลมาพัฒนาต่อยอดมรดกภูมิปัญญาผ้าไทยในการเสริมสร้างและเผยแพร่ภาพลักษณ์ที่มีความทันสมัยให้แก่วงการผ้าไทยเป็นการนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างสรรค์และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจรวมทั้งยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจและเพิ่มพูนทักษะความรู้ให้แก่กลุ่มผู้ประกอบการผ้าไทยในทุกระดับ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยภายใต้แนวคิดวัฒนธรรมอันเคลื่อนคล้อย Moving Culture โดยแรงบันดาลใจจากบรรยากาศฤดูร้อนของประเทศไทยโดยศึกษาควบคู่ไปกับงานภูมิปัญญาและงานหัตถศิลป์สะท้อนแนวคิดผ้าไทยหลายชนิดที่มีมาจากวัฒนธรรมอื่นๆแสดงให้เห็นถึงธรรมชาติของวัฒนธรรมที่ไม่ตายตัวแต่มีการปรับตัวและแลกเปลี่ยนของอัตลักษณ์ประจำถิ่นเกิดขึ้นอย่างช้าๆและต่อเนื่องผ้าไทยประจำฤดูกาลได้แก่ผ้าบาติกและผ้าขาวม้าเป็นตัวอย่างของการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีการจัดแสดงผลงานการออกแบบ Limited Edition ของแบรนด์ชั้นนำเพื่อนำเสนอแนวคิดหลักและเทรนด์ทั้ง 5 ประจำฤดูกาลนี้ได้แก่มิติแห่งความฝัน Dream Catcher ตัวตนข้ามวัฒนธรรม Expressive Exotic ความไม่สมบูรณ์ที่งอกงาม Vibrant Variegation อารยธรรมแห่งโลกใหม่ Neo Thai และมหัศจรรย์แห่งธรรมชาติ Nature Extraction แสดงสีสันรูปทรงรายละเอียดและวัสดุที่ช่วยพัฒนางานหัตถศิลป์ไทยให้ก้าวทันความเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมร่วมสมัยโทนสีที่ใช้จะเน้นเฉดที่หลากหลายมากขึ้นและเป็นโทนสีที่แปลกแตกต่างออกไปจากเดิมเพื่อให้ศิลปินนักออกแบบช่างทอผ้าชุมชนนำไปใช้ได้หลายรูปแบบและมีมิติในการใช้สีมากขึ้น ในการนี้พระราชทานหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่ 3 แก่คณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นหนังสือที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับงานผ้าไทยและเทรนด์แฟชั่นระดับโลกเพื่อเสนอแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเป็นประโยชน์ต่อนักออกแบบช่างทอผ้าชุมชนและผู้ประกอบอาชีพทุกสาขา โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงรับหน้าที่เป็นบรรณาธิการบริหารโดยทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรให้เลี้ยงตนเองและครอบครัวควบคู่กับการถนอมรักษาสมบัติทางวัฒนธรรมของชาติ จากนั้นทรงร่วมการเสวนาวิชาการการส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากลประจำปี 2565 ร่วมกับนายกุลวิทย์เหล่าสุขศรีบรรณาธิการบริหารนิตยสารโวกประเทศไทยและนายธนันรัตน์ธนเศรษฐการผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทยมีพระดำรัสถึงหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่ 3 ที่ทรงนำประสบการณ์จากการเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในพื้นที่ต่างๆมาทรงออกแบบเป็นแนวคิดของหนังสือเล่มนี้ซึ่งสามารถนำมาเป็นตำราเรียนสำหรับนักศึกษาได้
เราอยู่ในเล่มที่3แล้ว นะซึ่งเล่มที่1และเล่มที่2ก็ยังใช้ได้อยู่และสามารถใช้ได้ตลอดไปและสามารถใช้ถึงเล่ม3ได้เล่ม3สีสามารถมาใช้กับเล่ม1เล่ม2ได้และทุกอันเนี่ยย่อยมาให้แล้ว interpret มาให้หมดแล้ว และท่านเองก็แค่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่า หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ Make in Thailand แล้วก็สามารถ ใช้ได้กับ นักเรียนนักศึกษาเป็นตำราเรียนที่มีความเท่าเทียมกัน แล้วก็เป็นตำราที่นอกจาก เป็นตำราไทย ที่เทียบเท่ากับตำราฝรั่งที่ราคาสูงเหลือเกิน แล้วก็ทุกคนสามารถเอาไปอ้างอิงได้ใน บทเรียน การทำมาอาชีพความเป็นครูความเป็นดีไซเนอร์หรือความเป็น อาชีพของทุกท่าน ก็ ขอให้ใช้ให้ถูกเมื่อใครใช้ให้ถูกมันก็จะไปได้ด้วยดี นะคะก็แค่ขอให้ทำความเข้าใจ เพราะว่าอันนี้คือง่ายมากง่ายแล้วแล้วก็อ่านแบบเดียวฉันเข้าใจ ถ้าไม่อยากอ่านดูสี และสามารถ interpret ได้ต่อเพราะว่า3เล่มนี้แล้วเนี่ย ข้าราชการทุกท่านที่นั่งข้างหน้าเนี่ยเข้าใจแน่นอนเพราะว่าเราไม่ได้พูดอะไรเยอะแยะเราพูดแค่ว่าเปิดหนังสือดูไปทีละหน้าสองหน้าเราจะพูดแต่เรื่องเดิมๆแล้วก็เป็นเรื่องเดิมๆที่มันค่อยๆขยับทีละนิดทีละหน่อย แล้วก็มันมีความหมายที่ดีนะคะแล้วก็หนิงก็ เชื่อเหลือเกินว่าเป็น knowledge ที่ ผู้ประกอบการทุกท่าน รอคอย และเป็นผู้ประกอบการทุกท่านเนี่ยทำงานออกมาได้ดีเสมอ แล้วก็เป็นการทำงานหาอาชีพได้เป็นกอบเป็นกำส่วนพวกเราที่เป็นพวกนักวิชาการ ซึ่งไม่ค่อยวิชาการอย่างฉันเนี่ย ก็จะย่อยให้ทุกคน แล้วให้ทุกคนได้ ต่อยอดต่อไปนะคะ แล้วก็พวกครูบาอาจารย์ก็มีหน้าที่สอนแล้วก็ให้โอกาสเด็กในการที่ได้ทดลองได้อ่าน แต่พวกที่เป็นดีไซเนอร์หรือพวกที่เป็นมีอาชีพเป็นของตัวเองอยู่แล้วเนี่ยไม่ใช่อ่านแล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็กราบไหว้เรื่องสื่อเรื่องนี้ no มันต้องลงมือทำ คุณจะเป็นศิลปินแห่งชาติแล้วฉันจะทิ้งเฉยๆมันไม่ใช่ คุณ ยังมีลมหายใจอยู่ คุณต้องทำมันต่อไป ถึงแม้คุณจะอายุ 80 หรือเกิน100ก็ตามตราบใดที่คุณยังมีลมหายใจอยู่อย่างนี้อยู่เนี่ย คุณต้องทำมันต่อไป ซึ่งท่านหญิงเนี่ย เชื่อเหลือเกินว่า อาชีพนี้จะเป็นอาชีพ ที่ ทำให้ประเทศไทยจงเจริญได้ยิ่งขึ้นด้วยมือของพวกเราและอาชีพของพวกเรา ขอฝากหนังสือเล่มนี้ไว้ที่อ้อมจิตอ้อมใจทุกท่านและขอให้ใช้ อย่างมีประโยชน์ให้มากที่สุดขอบคุณค่ะ